ขาซิ่ง BMW ห้ามพลาดนะครับ เคยรู้สึกกันไหมว่าเวลาเบรกเดิมๆเนี่ย เวลาเบรกหนักๆหรือความเร็วสูงเนี่ย เอาไม่อยู่นะครับ เบรกยาวขึ้นนะครับ หลายคนคิดว่าผ้าเบรกเดิมโรงงานอ่ะดีอยู่แล้วครับ แต่มันมีดีกว่านี้แน่นอนนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการอัปเกรดผ้าเบรก BMW ไปสู่รุ่นที่มีคุณภาพดีกว่าโรงงานนะครับ จะเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่ของคุณนะครับ ให้ดีขึ้นนุ่มนวลขึ้น และก็เบรกแบบมั่นใจขึ้นนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มเบรกนะครับ แค่เปลี่ยนผ้าเบรกกับจานเนี่ยก็ทำให้รถขับดีขึ้นเบรกดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูกันได้ในคลิปนี้ได้เลย วันนี้เราอยู่ที่ S9 รามอินทรานะครับ ที่นี่ก็มีบริการเปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนเบรก ติด Defi แล้วก็ดูแลรถยนต์พวกน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนผ้าเบรกกับจานเบรกให้ดีขึ้นที่ S9 รามอินทราควอเตอร์นะครับ
ทำไม NEXZTER ถึงจัดผ้าเบรกตัวนี้ให้พี่
ตัว Pro Spec นะครับ เป็นผ้าเบรกที่ทนความร้อนค่อนข้างสูง อ่า สูงถึง หกร้อย องศาครับ และตัวผ้าเบรก Pro เนี่ย control เบรกค่อนข้างดีครับ
อืม
น่าจะเหมาะกับ BMW
แล้วมันต่างจากของเดิมไหมพี่อยากรู้
ตัวนี้ทนความร้อนได้สูงกว่า การทำงาน control เบรกค่อนข้างดีกว่าครับ
ที่ S9 นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับในการเปลี่ยนผ้าเบรกจานหน้าจานหลังนะครับรวมถึงผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเปลี่ยนทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงครับก็เสร็จเรียบร้อยครับและที่สำคัญเลยครับที่ S9 นะครับมีของเลยพร้อมเปลี่ยนนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาที่ S9 ได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับมีโปรโมชั่นแล้วก็สามารถรูดบัตรเครดิตได้ด้วย
อ่ะ นี่ก็ใส่เสร็จแล้วครับ แล้วก็ลองขับกลับมา เป็นไง ขับมาแล้วเป็นไง
ก็โอเคอยู่นะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง จานเบรกหน้าหลัง
ของเดิมมันก็เหมือนจะไปใช่ไหม
ของเดิมมันผ้าเบรกมันหมดแล้ว จานก็ลึดแล้ว
ก็เลยเปลี่ยนเป็นของ NEXZTER ตัวโปรด้วยตัวท็อป
ก็เลยเปลี่ยนหน้าหลังเลย ใช่ครับ ผ้าเบรก
สำหรับเจ้าของ BMW ที่รักในความเร็วและความมั่นใจในการควบคุมผ้าเบรก NEXZTER Pro นะครับคือคำตอบสุดท้ายของการอัปเกรดผ้าเบรกถูกออกแบบมาเพื่อ BMW โดยเฉพาะจุดเด่นนะครับก็คือหยุดได้สั่งได้ดังใจครับด้วยค่าสัมประสิทธิ์ที่แรงเสียดทานสูงกว่าผ้าเบรกโรงงานทำให้คุณมั่นใจทุกการเบรกแม้ในความเร็วสูงอันนี้ดีมากนะครับทนทานต่อความร้อนสูงถึงหกร้อยองศานะครับไม่ต้องกลัวอาการเบรกเฟดนะครับไม่ว่าคุณจะขับขี่อย่างหนักหน่วงขึ้นเขาลงเขาหรือใช้ความเร็วต่อเนื่องเบรกก็ยังคงหนึบตลอดทางนะครับ feeling การเบรกนี่บอกเลยนะครับแม่นยำนะครับสัมผัสถึงผ้าเบรกแน่นกระชับควบคุมง่ายทั้งในอุณหภูมิต่ำและอุณหภูมิสูงถ้าต้องการผ้าเบรกที่ตอบโจทย์สมรรถนะที่แท้จริงของ BMW ยกระดับความปลอดภัยขึ้นไปอีกครับ ก็แนะนำเลยครับ NEXZTER Pro Spec ครับ นี่คือสิ่ง BMW ของคุณที่ขาดไม่ได้นะครับ และที่สำคัญที่ S9 นะครับ มีของพร้อมใส่นะครับ ทุกรุ่นของ BMW ได้เลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ที่ S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิต